สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่แรกประจำคืนวันอาทิตย์นะครับเวลา 3 ทุ่มท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์1-2นะครับโดยเกมวันนี้เนี่ยทางท็อตแนมฮอสเปอร์ออกนำไปได้ก่อนด้วยนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกแต่กลายเป็นว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยมายิง2ประตูได้ทั้งในครึ่งแรกและครึ่งหลังเนี่ยครึ่งละลูกนะครับกลายเป็นว่าแซงกลับมาชนะได้เลยในเกมวันนี้นะครับส่งผลให้สเปอร์เนี่ยแพ้3เกมติดแล้วนะครับแล้วก็อันดับรูดลงมาอยู่ที่4ณเวลานี้นะครับส่วนรายละเอียดอื่นในเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลย11ตัวจริงในวันนี้นะครับฝั่งสเปอร์มาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจูเลโมวิคาริโอกองหลัง4คนมีเบนเดวิสจับคู่เอเมอร์สันรอยัลแบ็กซ้ายเดสตินีโอโดกี้แบ็กขวาเปโดปอโลกองกลาง3คนมีจิโอวานี่โลเซลโซจับคู่โรดิโกเบนทานคูกองกลางตัวรุกเดยันคูลูเซฟสกี้ปีกซ้ายเบรอันคิวปีกขวาเบรนนานจอห์นสันส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นซอนเฮงมินนะครับก็ถือว่าเปลี่ยนแปลง4ตำแหน่งจากเกมนัดล่าสุดของสเปอร์นะครับที่บุกไปแพ้ทางวูฟแฮมตันมา2-1ก่อนเบรกทีมชาตินะครับโดยวันนี้เนี่ยเซนเตอร์อย่างเอริกไดเออร์ที่ถือว่ามีความผิดพลาดจากเกมที่แล้วเนี่ยก็โดน drop ไปนะครับแล้วก็เป็นอูโดกี้เนี่ยที่หายเจ็บกลับมาฟิตอีกครั้งหนึ่งก็ลงทางแบ็กซ้ายแล้วก็ขยับเอเมอร์สันที่เล่นแบ็กซ้ายในเกมที่แล้วเนี่ยมาเป็นเซนเตอร์แทนนะครับส่วนในกองกลาง3คนเนี่ยก็เรียกว่าเปลี่ยนยกชุดเลยจากเกมที่แล้วนะครับวันนี้เป็นโอกาสของเบนทานคูแล้วก็โลเซลโซเนี่ยลงมาจับคู่กันเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนที่มาแทนเนี่ยเป็นในแนวตัวรุกอย่างไบอันกิลนะครับก็ลงมาเล่นเป็นปีกซ้ายไปในเกมวันนี้แล้วก็ถือว่าขยับตำแหน่งในแดนบนเอานะครับก็ถือว่าเอากูรูเซฟกี้เล่นกลางรุกแล้วก็เบนนันจอห์นสันปีกขวาไปนะครับส่วนทางฝั่งวิลล่ามาในระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูอิมิเลโนมาติเนสกองหลัง4คนมีเปาตอเรสจับคู่กับเดียโก้คาร์ลอสแบ็กซ้ายลูก้าดีนแบ็กขวาเอนซี่คอนซากองกลาง2คนเป็นดักกัสลุยจับคู่กับบูบาก้ากามาร่าปีกซ้ายจอห์นแม็กกินปีกขวาแมตตี้แคทส่วนกองหน้า2คนเป็นโอลิวัตกินจับคู่กับมูซาเดียบี้ก็ถือว่าเขาเนี่ยพวกเขาเนี่ยเปลี่ยนตัว1ตำแหน่งนะครับจากเกมนัดล่าสุดของพวกเขาที่ชนะฟูลแลมก่อนเบรกทีมชาติมา3-1นะครับวันนี้เป็นทางด้านของเดียโก้คาร์ลอสนะครับกองหลังได้ลงมาแทนทางด้านของยูริเทเลมันนะครับก็ถือว่าในเกมใหญ่แบบนี้เนี่ยทางอูไนเอเมรี่เนี่ยเลือกที่จะดันทางมาตี้แคทนะครับที่เล่นเป็นแบ็คขวาตามปกติเนี่ยมาเล่นเป็นทางปีกขวานะครับเนื่องจากเกมรับของเจ้าตัวเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ขยับเอนซี่คอนซ่าเนี่ยไปเป็นแบ็คขวาแทนโดยเอาคาร์ลอสที่เป็นเซนเตอร์เนี่ยมายืนปักหลักแทนตรงคอนซ่าที่โยกไปเล่นตรงนั้นนะครับก็เป็นการเติมเกมรับให้ทางฝั่งแมตตี้แคทให้แน่นหนามากขึ้นนะครับสำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับเรียกว่าเป็นเกมที่สนุกสุดมันกันเลยทีเดียวนะครับเปิดมาในช่วงประมาณ20นาทีแรกเนี่ยก็เรียกได้ว่าแลกกันอีลุงตุงนางไปหมดเลยนะครับโดยสเปอร์เนี่ยเกมรุกเนี่ยคนที่มีโอกาสได้ยิงส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแดนบนอย่างซอนฮึงมินกูลูเซฟสกี้แล้วก็เบอันกิลนะครับทางด้านของเบนนานจอห์นสันเนี่ยดูจะเงียบกว่าเพื่อนเลยส่วนทางวิลล่าเนี่ยก็ขึ้นมามีบ้างนะครับจากวัตกินเดียบี้อะไรเงี้ยนะครับรวมไปถึงเปาตอเรสเนี่ยมีโอกาสได้เติมขึ้นมาโหม่งแต่ก็ถือว่ายังไม่เข้ากรอบอะไรไปนะครับก็ฝั่งที่ยิงเข้ากรอบเนี่ยเป็นสเปอร์ก่อนในเกมนี้ในช่วงแรกนะครับไบรอันกิลยิงในนาทีที่6ทำให้มาร์ติเนสต้องออกแรงเซฟไว้นะครับ แล้วก็ถือว่าเกมหลังจากผ่านช่วง 20 นาทีแรกไปแล้วเนี่ยก็ยังคงแลกกันอยู่นะครับแต่อาจจะลดระดับการแลกลงมานิดนึงนะครับแต่ก็ยังคงมันเป็นเกมที่สนุกสุดมันอยู่นะครับจนสเปอร์เนี่ยเป็นฝ่ายที่ปลดล็อกได้ก่อนนะครับในเกมวันนี้นาทีที่ 12 จากจังหวะเตะมุมนะครับสเปอร์เปิดเข้ามาแล้วบอลเนี่ยกระดอนคลุกคลิกจนออกมาอยู่บริเวณหัวกะโหลกกรอบเขตโทษนะครับแล้วเป็นจูวานนี่โรเซลโซนะครับที่อยู่บริเวณนั้นพอดีก็วอลเล่เข้าไปนะครับทำให้สเปอร์เนี่ยออกนำก่อน1-0นะครับ แล้วก็ถือว่าหลังออกนำได้ไม่นานเนี่ยประมาณ1นาทีกว่าๆนะครับเป็นแอสตันวิลล่าเนี่ยที่ถือว่าส่งบอลไปตรงตะข่ายได้ด้วยนะครับจากจังหวะที่ลูกาดีนเนี่ยเปิดจากทางฝั่งซ้ายเข้ามาแล้วเป็นโอลิวัตกินนะครับที่โขกเข้าไปก็ถือว่าตอนแรกเนี่ยเป็นประตูนะครับแต่มีการดู VAR ย้อนหลังนะครับก็ดูกินเวลาไปประมาณ 3-4 นาทีเลยทีเดียวนะครับก็เป็นว่าวัตกินนะมีช่วงเท้าที่ล้ำไปนิดนึงนะครับก็เลยทำให้จังหวะนี้เป็นลูกล้ำหน้าแล้วก็เหมือนเป็นสิ่งเตือนใจให้สเปอร์นะครับว่านำแล้วอย่ามีบทเรียนเดิมเก่าๆกลับมาอีกนะครับอย่างวันวูฟอย่างเงี้ยนะครับนำก่อนแต่กลับโดนแซงวันนี้ก็ถือว่าโชคดีไปที่จังหวะตีเสมอตรงนี้ของวิลล่าไม่ได้ประตูไปนะครับ แล้วก็ถือว่าพอเกมผ่านไปหลังจากนั้นนะครับก็ดูจะเป็นโมเมนตัมของสเปอร์ที่ดูดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นฝ่ายที่นำอยู่เกมบุกของเขาเนี่ยก็ดูจะกดทางวิลล่าได้มากกว่านะครับวิลล่าโอกาสยิงก็ดูจะลดน้อยถอยลงไปนะครับจนมีจุดเปลี่ยนของเกมคือนาทีที่31จังหวะที่ทางเบนทันคูนะครับโดนแมตตี้แคสเนี่ยสกัดไปในจังหวะก่อนนั้นในเกมนะครับก็ทำให้เบนทันคูเนี่ยลงมาฝืนเล่นสักพักหนึ่งนะครับสุดท้ายก็ไม่ไหวดูมีอาการบาดเจ็บ นะครับก็เลยสุดท้ายต้องส่งทางฮอยเบียร์เนี่ยลงมาแทนนะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโชคร้ายเลยทีเดียวเพราะว่าเพิ่งหายกลับมาแล้วลงสตาร์ทเป็นตัวจริงเนี่ยน่าจะเป็นเกมแรกสำหรับเขาเลยนะครับในการเล่นกับสเปอร์เนี่ยก็ถือว่าทำให้ต้องปรับจังหวะในเกมอยู่สักพักหนึ่งนะครับสำหรับทางฝั่งสเปอร์แล้วก็ถือว่า ทำให้เกมเนี่ยดูจะ ขาดช่วงไปอยู่นิดๆนึงนะครับสำหรับทั้ง2ทีมเลยก็ถือว่าในช่วงท้ายครึ่งเนี่ยทางฝั่งสเปอร์ก็ดูจะมีความเป๋เล็กน้อยด้วยนะครับโดยทางสเปอร์เนี่ยดูจะแกว่งๆตรงข้างหลังนะครับด้วยความที่ไม่มีเซนเตอร์แบ็กธรรมชาติโดยความแกว่งของสเปอร์เนี่ยก็ยังมีจังหวะหนึ่งนะครับที่สเปอร์เนี่ยยิงได้นะครับในนาทีที่ 13 เป็นซอนฮึงมินนะครับหลุดไปดวลเดี่ยวกับมาร์ติเนสแล้วก็ยิงเข้าไปแต่ก็โดนยกล้ำหน้าไปจังหวะนี้นะครับเพราะว่ามีเปาตอเรสเนี่ยที่ถือว่าคิดเร็วทำเร็วนะครับดันลายขึ้นมาทันก็เลยถือว่ารอดตัวไปสำหรับวิลล่าไม่เพลี่ยงพล้ำไปมากกว่านี้นะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยไอ้จังหวะแกว่งของสเปอร์เนี่ยนะครับก็มาโดนจนได้นะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในนาทีที่ 45+6 นะครับจากจังหวะที่สเปอร์เนี่ยมาเสียฟรีคิกนะครับในแดนตัวเองแล้วก็เป็นดักกัสลุยนะครับที่เตะฟรีคิกลูกนี้วางบอลมาให้กับทางเปาตอเรสนะครับที่เติมขึ้นมาเล่นลูกนิ่งก็ถือว่าลูกนี้เนี่ยเขาโขกไม่พลาดนะครับทำให้ตีเสมอสำเร็จเป็น1-1ในเกมนี้ก่อนจบครึ่งแรกไปนะครับก็เรียกได้ว่าเปาตอเรสก่อนหน้านี้ก็มีจังหวะที่ขึ้นมาแล้วนะครับแต่ก็ถือว่าตอนแรกเนี่ยครั้งแรกในเกมโขกออกเสาไปรอบนี้แก้ตัวสำเร็จนะครับก็ทำให้เกมกลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำให้จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้เลยนะครับเสมอกันอยู่ที่สกอร์1-1สำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับทางฝั่งวิลล่าก็มีการเปลี่ยนตัวในช่วงพักครึ่งเวลานะครับก็ส่งทางลีออนไบลี่แล้วก็ยูริเทเลมันลงมาแทนแมตตี้แคสแล้วก็มุสตาเดียบี้นะครับก็ถือว่าทางแคสเนี่ยสุ่มเสี่ยงจะโดนใบแดงเลยโดนถอดออกไปนะครับส่วนเดียบี้เนี่ยครึ่งแรกบทบาทค่อนข้างน้อยแล้วก็ ทางเอเมรี่เนี่ยต้องการที่จะ เอาแดนกลางให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับก็เอาเทเลมันเนี่ยลงมาเติมก็ถือว่าตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ค่อนข้างเป็นจุดเปลี่ยนของเกมเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าการเปลี่ยนตัวชุดนี้ของวิลล่าเนี่ยทำให้ครึ่งหลังเนี่ยดูดีกว่าทางสเปอร์พอสมควรเลยนะครับแม้ว่าเปิดครึ่งหลังมาทางสเปอร์จะมีช่วงเวลาที่ดูจะบุกได้น้ำได้เนื้อในช่วงต้นๆนะครับแต่พอเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเกมของสเปอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้โอกาสเปลืองแล้วก็อย่างที่บอกนะครับความลงตัวต่อเนื่องจากครึ่งเวลาแรกเลยนะครับเหมือนจะหวือหวาจริงแต่ประสิทธิภาพเนี่ยไม่มีเลยในวันนี้นะครับสุดท้ายนะครับเป็นวิลล่าที่มายิงเพิ่มได้ในวันนี้นาทีที่62นะครับจากจังหวะที่เลออนไบลี่นะครับจ่ายบอลให้กับทางโอลิวัตกินนะครับได้ยิงจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะพลิกแซงของแอสตันวิลล่าในวันนี้สำเร็จ2-1ไปนะครับ เราก็ถือว่าทางสเปอร์ครึ่งหลังเนี่ยก็ ยิ่งเล่นไปก็ยิ่งที่จะโอกาสเนี่ยก็ดูตีบๆตันๆไปเรื่อยนะครับโอกาสยิงแต่ละครั้งก็ดูจะตื้อไปนะครับแต่ก็ถือว่าทำให้มาร์ติเนสเนี่ยต้องเซฟไปหลายครั้งพอสมควรนะครับมีถึง5เซฟเลยรวมๆทั้งเกมวันนี้โดยส่วนใหญ่มาจากครึ่งหลังนะครับสำหรับทางมาร์ติเนสส่วนทางวิคาริโอเนี่ยก็มีโอกาสในการเซฟเยอะเช่นกันในเกมวันนี้นะครับมีถึง3เซฟก็ในช่วงจังหวะเกมที่เริ่มแลกกันมากขึ้นในช่วงครึ่งหลังท้ายๆนะครับเขาก็มีจังหวะที่ได้ออกแรงเซฟมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเกมวันนี้เนี่ยในการเปลี่ยนตัวนะครับก็ทางสเปอร์เนี่ยตัวเปลี่ยนก็น้อยนะครับมีชุดแรกเนี่ยเปลี่ยนสกิปลงมาแทนเบรอันคิวนะครับก็ถือว่าไม่ใช่เป็นกองกลางตัวรุกที่จะเอามาช่วยเพิ่มเกมรุกสักเท่าไหร่นักนะครับส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นอาเรโฮเวลิสลงมาแทนโจนี่โลเซลโซนะครับก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่ถือว่าเป็นตัวเด็กอยู่เลยนะครับก็ต้องเอาลงมาในช่วงท้ายเกมก็ถือว่าเปลี่ยนตัวของสเปอร์เนี่ยก็เรียกได้ว่าอัปเกรดเกมอะไรไม่ได้มากนะครับด้วยศักยภาพของตัวผู้เล่นก็ยังถือว่าแต่ละคนก็ไม่ใช่อย่างสกิปเนี่ยก็ถือว่าตำแหน่งก็เป็นกลางรับซะมากกว่าอย่างเวลิสเนี่ยก็เด็กก็ว่ากันไปนะครับส่วนวิลล่าเนี่ยมีเปลี่ยนตัวช่วงท้ายอีกหนึ่งชุดนะครับเป็น เจคอบแรมซี่แล้วก็จอห์นดูรานลงมาแทนจอห์นแม็กกินแล้วก็โอลิวัสกินนะครับก็ถือว่าเป็นตามตำแหน่งเลยนะครับเป็นเรื่องพละกำลังเนี่ยมาแทนที่ไปก็ถือว่าวันนี้เนี่ยสเปอร์ครึ่งหลังมีอีก2ครั้งด้วยนะครับที่เป็นประตูยิงเข้าไปได้ด้วยแต่ก็เป็นลูกล้ำหน้าทั้งหมดจากซอนฮึงมินนะครับเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยแฮตทริกเลยนะครับในส่วนของการล้ำหน้าของซอนฮึงมินในวันนี้ ก็กลายเป็นว่านะครับจนจบเกมทำอะไรเพิ่มกันไม่ได้นะครับเป็นจบที่สกอร์1-2นะครับแอสตันวิลล่าบุกมาชนะสเปอร์ได้ถึงบ้านเลยสรุปสิ่งที่เห็นได้จากเกมวันนี้นะครับเริ่มกันที่ฝั่งของสเปอร์เจ้าบ้านในวันนี้กันก่อนก็ถือว่าเกมวันนี้เนี่ยถ้าให้สรุปง่ายๆเลยก็จะเป็นเรื่องของเกมในแดนรุกนะครับที่ถือว่าความหวือหวาอะไรเนี่ยยังดูจะดีนะครับแล้วก็ระบบทีมเนี่ยยังดูดีอยู่จริงนะครับแต่ถือว่าเรื่องคุณภาพเนี่ยก็ดูจะลดน้อยถอยลงไปนะครับได้แต่ความหวือหวาอย่างเดียวแล้วก็ความลงตัวในแต่ละคนเนี่ยการเล่นร่วมกันเนี่ยถือว่ามีค่อนข้างน้อยเลยนะครับแล้วก็ดูจะไปกันเองนะครับยิ่งเล่นไปแล้วเนี่ยก็ต่างคนต่างไปอย่างไบรอันกิลเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเลี้ยงเดี่ยวไปซะเยอะนะครับเบนานจอห์นสันก็เช่นกันนะครับช่วงท้ายๆเนี่ยพลังเริ่มหมดแล้วก็ตัดสินใจเนี่ยมั่วไปหมดเลยนะครับส่วน ทางด้านคนอื่นอีกอย่างคูลูเซฟสกี้เนี่ยก็ติดยิงเองเยอะไปนะครับเรียกได้ว่าเนี่ยเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่างคนต่างไปซอนทึงมินเนี่ยเรียกว่าตีรถเปล่าไปหลายรอบเลยทีเดียวนะครับในเกมวันนี้ก็เนี่ยเป็นจุดหลักๆเลยที่ทางสเปอร์ไม่ดีในวันนี้นะครับส่วนในแง่ของเกมแดนกลางแล้วก็กองหลังนะครับเกมแดนกลางช่วงแรกเนี่ยอาจจะยังโอเคอยู่นะครับตอนที่ทางเบนทันคูยังไม่เจ็บไปเนี่ยพอฮอยเบียร์ลงมาก็ดูเกมจะขาดช่วงไปแล้วก็ต้องบอกว่าคุณภาพตอนฮอยเบียร์ยุคของอันเก้เนี่ยก็ดูจะไม่ใช่นักเตะที่อันเก้ชอบใช้สักเท่าไหร่นักนะครับก็ดูจากแดนกลางเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เหมือนเดิมเลยนะครับพอเอาฮอยเบียร์ลงมาในช่วงเกมวันนี้ส่วนในแง่เกมรับนะครับก็ถือว่าเอเมอร์สันกับเบนเดวิสเนี่ยก็ตามธรรมชาติเนี่ยก็เป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับมายืนเซนเตอร์คู่กันก็ตามสภาพนะครับเกมแดนกลางที่ไม่มีตัวกองกลางตัวรับดีเลย์ธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ยยิ่งมาเจอกับ เกมของวิลล่าที่ถือว่ามีทั้งวัตกินอะไรเงี้ยนะครับเลออนไบลี่ลงมาครึ่งหลังหรือเดียบี้ครึ่งแรกเนี่ยก็ถือว่าปั่นป่วนนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็ไม่รอดเสียไป2ประตูในเกมวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าแพ้3เกมติดไปนะครับสำหรับทางสเปอร์ในเกมวันนี้ก็ถือว่าต้องเผชิญงานหนักต่อไปนะครับกับตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเยอะณเวลานี้ก็ตกมาที่4ของตารางนะครับก็คงทำได้แค่ประคองไปเรื่อยๆนะครับสำหรับทีมของอันเก้ณเวลานี้ส่วนทางฝั่งแอสตันวิลล่ากันบ้างนะครับก็ถือว่าเกมในครึ่งแรกนะถือว่าดูจะเริ่มเพลี่ยงพล้ำไปแล้วนะครับจากการที่ดูตอนโดนนำไปเนี่ยก็ดูตอนแรกเนี่ยเหมือนจะโดนลูก2เอานะครับเจียนอยู่เจียนไปอยู่นะครับแต่การว่าปรับมาครึ่งหลังเนี่ยก็การเปลี่ยนตัวของอูไน เอเมรี่เนี่ยเป็นจุดสำคัญในเกมวันนี้เลยนะครับในการส่งมุสซาเดียบี้แล้วก็ทางยูริเทเลมันลงมาเนี่ยโดยในส่วนของยูริเทเลมันที่ลงมาเนี่ยก็ทำให้เกมในแดนกลางเนี่ยนิ่งขึ้นชัดเจนแล้วก็ถือว่ามีความเก๋าในการดึงจังหวะบอลอะไรเงี้ยดูดีขึ้นนะครับก็ถือว่าเปลี่ยนถูกจุดหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยก็เปลี่ยนตรงมาที่แคสที่ออกไปเนี่ยก็แคสในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเล่นค่อนข้างที่จะดูช้ากว่าเขา1จังหวะตลอดเลยนะครับแล้วก็สุ่มเสี่ยงที่จะโดนใบแดงไปหลายๆครั้งด้วยซึ่งทางอูไน เอเมรี่เนี่ยก็เลือกเปลี่ยนเอาไบลี่ลงมานะครับซึ่งก็ถือว่าใช้ได้ผลชัดเจนนะครับพอเกมสเปอร์เริ่มตื้อๆตันๆไปเนี่ยเวลาสวนกลับมาในไบลี่ถือว่าจี๊ดจ๊าดได้เรื่องตลอดเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนที่ถูกตัวมากๆของเอเมรี่2เด้งเลยในวันนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยก็มายิงประตูแซงไปได้ก็ถือว่าเป็นต้องชมเอเมรี่หลักๆเลยในจุดวันนี้นะครับที่สามารถพาทีมเนี่ยถือว่าพลิกชัยชนะกลับมาในเกมวันนี้ได้นะครับส่วนในแง่ประตูเนี่ยก็ถือว่าเกมรับเนี่ยอาจจะยังดูไม่ได้นิ่งหนาแน่นหนาอะไรนะครับเปาตอเรสเนี่ยก็ถือว่าอาจจะดูเช็คล้ำหน้าได้ดีก็จริงนะครับแต่ก็ถือว่าในจังหวะการพยายามจะบิวอัพเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียวหลายรอบแล้วก็ดูจะทำได้ไม่ดีนะครับทั้งเปาตอเรสแล้วก็คู่ขาอย่างคาร์ลอสเลยแต่วันนี้เนี่ยถือว่ายังโชคดีนะครับที่ตอนเพลี่ยงพล้ำเนี่ยไม่โดนไปแล้วก็สุดท้ายเนี่ยใจแข็งแกร่งพอที่จะยันอยู่แล้วก็พลิกมาได้นะครับส่วนในจุดอื่นๆในแง่ของตารางคะแนนณเวลานี้นะครับก็ถือว่าพวกเขาแซงสเปอร์ขึ้นมาอยู่อันดับ4ของตารางคะแนนได้ก็เรียกได้ว่าการลุ้น top four เนี่ยก็ สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับอาจจะเป็นโควต้า top 5 ด้วยก็ว่าได้ในปีนี้นะครับจากการที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ confirm นะครับว่าจะไปแชมเปี้ยนลีกกันกี่ทีมแต่คาดว่าน่าจะเป็น5ทีมนะครับก็เรียกได้ว่าในพื้นที่ top 5 ก็ไปเลยแล้วกันนะครับเวลานี้เนี่ยก็ถือว่าดูเดือดทีเดียวนะครับไหนจะมีแมนยูที่ตามมาติดอีกเตะหลังคู่นี้นะครับก็เราก็ต้องไปตามดูกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็วิลล่าเนี่ยน่าสนใจว่าโปรแกรมหลังจากนี้เนี่ยก็ยากด้วยนะครับมีเจอแมนซิตี้ด้วยก็มาดูกันนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันต่อไปนะครับแต่สถานการณ์เวลานี้เนี่ยก็ต้องชื่นชมนะครับว่าวิลล่าเนี่ยก็ยกระดับทีมจากขึ้นมาได้ประมาณ 2-3 ปีเนี่ยการซื้อตัวอะไรเข้ามาของเขาเนี่ยก็ค่อยๆปรับจูนมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็มาลุ้นพื้นที่โซนยุโรปได้ดีขึ้นเรื่อยๆดีวันดีคืนไปนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ